สุดยอด โอ้โห ฝีมือแม่อร่อยเลยใช่ไหม สุดยอดเลยใช่ไหมครับ
แม่
โอ้โห หมูทอด โอ้โห ลองมือด้วย โอ้โห สุดยอด very good เลยใช่ไหมครับ อร่อยไหมหมูทอดแม่อร่อยไหม ฮะ
อร่อย
โอ้โห เค็มไหม เค็ม ไม่อยากให้เห็นผม เออเค็มมากินทำไม ต่อไปแม่สัญญาว่าแม่จะเบาๆมือลงนะลูกนะ โอเค ต้องกินหมูทอดกับนมเย็นไปด้วย แม่ขอโทษนะ เอาไข่ตุ๋นไม่ได้จะได้จืดๆ เอาเหรอ เดี๋ยวไปทำให้
เนี่ย อ่า
คุณพ่อ
เหรอ
นักธุรกิจใหญ่ โทรศัพท์ไปด้วยกินข้าวไปด้วย คุณพ่อโคตรเค็มเลย
ก็เขียนเลย อ่ะ
พร้อม
ฮะ
พร้อม ถ้าแม่ป้อนหมูพร้อมบอกว่าโคตรเค็มเลยรู้ไหม
มันพูดไปแล้ว
เหรอ
นั่นถามว่า อร่อยไหม มันบอกว่า อร่อย อร่อยไหมพร้อมอร่อยไหม เอาทำอะไร
พร้อมหมูอร่อยไหม คุณแม่ไม่กลัวลูกเป็นไตด้วย
เออเค็มอะไรน่ะ ใส่นิดเดียวเนี่ย
ดีใจดีใจ
หมูมันเค็มง่ายมั้ง
พร้อมพร้อม พร้อม หมูเค็มไหม
หมูแม่
โคตรเค็มเลย
ขนาดร้อนๆอยู่ยังเค็มอ่ะ
กินยาแมงกัน
อะไรนะ
กินยาแมง
กินน้ำแดงกัน
เนี่ย
ไหนพ่อกินไหมน้ำแดงอ่ะ
ลูกต้องกินข้าวคำน้ำคำมาคุณพ่อ
หมอบอกให้กินน้ำเยอะเลยตัว
ติดฟันอีกแล้ว บูติดฟันอีกแล้ว
ฟันเนี่ยกับเล็บหมา
แหม
เอ๊ะ
ตอนที่โอโทรมา มันไม่
เอ๊ะขยับพ่อขยับพ่อ
ได้ดังนะโอ
ไปจ๋า
โอ้